อั้มอภิชาติเผยแล้วว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นอะไรกับคุณแก้วอภิรดี ต้องบอกว่าหลายคนเองคงจะเห็นนะคะว่าทางด้านของคุณแก้วเป็นดาราที่มากความสามารถอยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะ ฮือฮาไม่น้อยเมื่อพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นอย่างอั้มอภิชาติมาร่วมรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า พร้อมกับนักแสดงสาวแก้วอภิรดี และเบลเลลานี ซึ่งเป็นลูกสาว พิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำเองก็ถามกลางรายการค่ะว่าอั้มกับพี่แก้วเนี่ยเป็นญาติกันเหรอ ซึ่งอั้มเองก็อธิบายตอบกลับว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง แก้วเนี่ยช่วยยืนยันอีกเสียงว่าเป็นเรื่องจริง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นการเปิดเผยนะคะว่าทั้งคู่นั้นเขาเป็นญาติกันเลยค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ